ไทย Franchise ทีวี ดอท คอม สาระดีๆ วาไรตี้ธุรกิจสำหรับ เอส เอ็ม อี และ Franchise
มาแชร์นะคะก็หมอก็ตั้งใจจะทำ Franchise เรื่อง Orawana นะคะซึ่งเราก็มีเป้าหมายที่จะเป็น World Class Holistic Wellness Thai Spa เนื่องจากเราเปิดในด้านธุรกิจสุขภาพและความงามในแนวองค์รวมเพื่อการชะลอวัยนะคะซึ่งเราได้รางวัลมากมายจากภาครัฐนะคะแล้วก็รางวัลจากต่างประเทศด้วยทั้ง Prime Minister Award แล้วก็ Franchise Quality Standard Award ด้วยนะคะก็ปัจจุบันมีอยู่ห้าสาขานะคะสองสาขาอยู่ที่กรุงเทพก็มีที่ซอยทองหล่อกับที่รัชโยธินอีกสองสาขาอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตซึ่งเรา จัด set up ให้โรงพยาบาลในการทำ skin center กับ anti-aging เนี่ยมาสิบห้าปี มีลูกค้าจากต่างประเทศและเป็นที่มาของรางวัลจากต่างประเทศนะคะแล้วก็มีที่รอยัลภูเก็ตมารีนาอีกที่หนึ่งส่วนสาขาใหม่ก็ที่สมุยนะคะที่เฉวงพลาซ่าค่ะต่อไปนะคะที่ที่ญี่ปุ่นนี่คุยกันแล้วก็เริ่มเปิดนิดหน่อยแล้วก็เกิดสึนามิก็เลยตอนนี้เลยหยุดไปนะคะตอนนี้ก็ต่อไปเลยค่ะ ขอดูสไลด์นี่นี่เป็นรูปร่างรูปรูปลักษณ์ที่เราที่ภูเก็ตที่โรงพยาบาลนะคะ ต่อไปเลยค่ะแล้วก็ ก็เราหมอก็ตั้งใจที่จะทำ Franchise ที่จะเป็นเหมือนอนามัยชุมชนเพราะ Franchise ก็คือการต้องการมีหลายๆสาขาโดยต้องการให้เป็นอนามัยชุมชนซึ่งดูแลสุขภาพและทำให้คนเนี่ยอ่อนวัยและสวยงามแล้วก็แข็งแรงไม่ต้องพึ่ง พึ่งโรงพยาบาลในทำนองนั้นนะคะก็เราจะแบ่ง Franchise ของเราออกเป็นเจ็ดอย่างซึ่งก็มีเรื่องปลูกผม Franchise เรื่องผิวหน้าให้สวยใสแล้วก็ Franchise ลดน้ำหนัก Franchise เรื่อง การดูแลนวดบำบัดแบบองค์รวมนะคะแล้วก็เรื่อง อาหารสุขภาพแล้วก็เรื่อง Product ซึ่งอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ตั้งไว้แล้วก็ทำทำมาตรฐานไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ขายใครนะคะแล้วก็มีเรื่องอาหารซึ่งเราเพิ่งเริ่มก็คือคอนเซปต์อาจจะตรงข้ามกับคุณหมอเรื่อง Beauty Buffet แต่เรามาทำเป็นเป็นอาหารแทน <laughs> เป็นหมอแต่กลับมาเน้นเรื่องอาหารก็จะเป็นอาหารสุขภาพซึ่งเราเปิดแล้วร้านแรกอยู่ที่สุขุมวิทสิบสองร่วมกับทางสมาคมวางแผนครอบครัวที่ที่ Cabbage and Condom Restaurant นะคะก็เป็นอาหารซึ่งเราร่วมกับทาง วิทยาลัยครูสวนดุสิตเนี่ยพัฒนาอาหารซึ่งจะกินแล้วสวยกินแล้วผมดกกินแล้วผอมกินแล้วอายุยืนฆ่ามะเร็งได้แล้วก็กินแล้วเนี่ยบำรุงสายตาแบ่งเป็นเซตนะคะแล้วก็ใช้อาหารแทนยาซึ่งตรงนี้ก็เพิ่งเริ่มค่ะก็กำลังมองหาที่จะเปิดเปิด shop ซึ่งเป็นอันอันนี้เราจอยกับทางทาง Cabbage and Condom นี่ก็คือเป็น corner หนึ่งซึ่งมีลูกหมอเป็นแม่แม่ เรียกอะไรแม่ขอดนะคะเป็นลูกหมอเองแล้วก็ แล้วก็ กำลังมองหา shop ที่จะเป็นเป็น display ที่แท้จริงสำหรับการเปิด Franchise ต่อไปค่ะ ก็คงต้องปรึกษาเพื่อนๆในนี้ซึ่งประสบความสำเร็จมากมายนะคะเพราะยังจริงๆยังไม่ได้ขาย Franchise สักสาขาเดียวเป็นการบริหารด้วยทีมงานของเราเองทั้งหมดค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนั้นก็คงเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ขอขอบคุณดร Orawana ค่ะ